สวัสดีค่ะ จะสาธิตการวาดหุ่นแฟชั่นนะคะ อิริยาบถ ตามรูปภาพนะคะ ซึ่งที่จริงก็จะใช้ดินสอในการร่างแบบนะคะ แต่เพื่อให้มองเห็นชัดนะคะ เพราะว่ากล้อง อาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ ก็จะใช้หมึกซึมในการร่างให้ท่านเห็นนะคะว่า มันมีลักษณะ ของเส้นเป็นยังไงบ้างนะคะ คือเราจะแบ่งส่วนนะคะ ทั้งหมดเป็นเก้าส่วน ส่วนที่หนึ่งเป็นหน้านะคะ ก็จะทำเส้นกลางหน้าก่อน แล้วก็คอนะคะ เมื่อเราวาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ ถ้าเราจะใส่เสื้อผ้าให้หุ่นนะคะ เส้นพวกเหล่านี้นะคะ เมื่อใส่เสื้อผ้าให้เสร็จเรียบร้อย ก็จะลบออกนะคะ เสื้อผ้าที่ใส่จะต้องให้เหมือนกับสวมใส่จริงๆนะคะ อย่างปีนขึ้นมาบนคอตรงนี้นะคะ เวลาวาดมันก็จะเลยตัวจริงออกมานิดนึงนะคะ เส้นที่เราจะลบออกนะคะ ก็จะมีเส้นกลางเหล่านี้นะคะ เส้นอก เอวนะคะ แล้วก็เส้นที่เราแบ่งลักษณะแบ่งสัดส่วนไว้ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบการสาธิตลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ